เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปกินอาหารเกาหลีที่ต้องเอาไก่มาจุ่มกับต๊อกบกกีแบบนี้แล้วมันจะอร่อยมาก บอกเลยว่าใครที่เป็นสายเกาหลี안녕하세요เนี่ยต้องรีบกด save คลิปนี้ไว้แล้ว
ร้านนี้นะคะ ชื่อว่า Guljak Topokki and Chicken
วันนี้นะคะเราสั่งเป็นเซตดูโออันนี้เขาจะให้จับคู่ต๊อกบกกีกับไก่ทอดเลยว่าราคาดีเยี่ยมเราสั่งมาสองเซตนะคะเป็นต๊อกบกกีซุปต้นตำรับกับไก่ทอด
บอก
garlic แล้วก็ต๊อกบกกีซุปโรเซ่กับไก่ทอดโซคราวบีแกต๊อกกับพี่พนักงานมาเสิร์ฟแล้วน่า eat ไม่ไหวเซตนะคะเขาจะมีข้าวปั้นสาหร่ายแบบนี้มาให้ด้วยขอเริ่มกินจากไก่ทอดก่อนเลยนะคะ
แล้วทุก ขอ ไก่เขาชิ้นโอเคเลยนะ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปแล้วก็มากับต๊อกทอด
คือตอนกัดไปอ่ะข้างนอกมันกรอบแล้วข้างในอ่ะฉ่ำ
อันนี้จะเป็น
ต๊อกบกกีซุปต้นตำรับนะคะเขาก็จะมีชีสโรยมาให้ด้านบนแบบนี้ทำการเอาไก่จ้วงลงไปเลยค่ะไก่ทอดเปล่าๆว่าเลิศแล้วเอาไปจุ่มกินกับต๊อกแบบนี้ยิ่งเลิศกว่า
เราก็ พี่อัง
ผู้ที่เคยไปเกาหลีแล้วกินเข้าไปคำแรกแล้วพูดว่าใช่เลยมันก็ต้องใช่สิแม่เพราะร้านนี้เขาเป็นร้านดังจากเกาหลีเลยนะคือที่เกาหลีอะมีสาขาพี่อันนี้จะเป็นต๊อกบกกีซุปโรเซ่ค่ะแค่ได้กินฉันก็รู้สึกว่าตัวเองผมทองแล้วอยากจะบอกว่าสำหรับเราแล้วต๊อกบกกีโรเซ่คือยืนหนึ่งยิ่งกินคู่กับไก่ทอดกรอบๆฉ่ำๆนะฟินมากความซุปโรเซ่อะเนาะเขาจะมีความนวลๆนัวๆรสชาติก็จะเป็นแบบเผ็ดๆหวานๆกลมกล่อมขอแวะพูดเรื่องต๊อกหน่อยคือต๊อกที่เนี่ยมันมีความนุ่มหนึบคือมันเคี้ยวแล้วมีความสุขอะทุกคนฉันไม่รู้จะบอกยังไงนี่และเราก็พกแดจังกึมส่วนตัวมาปั้นข้าวให้ด้วยที่พี่อังใส่นั้นเป็นชุดกระโปรงนะคะไม่ใช่ชุดฮันบก
แต่ก็แอบเหมือนอยู่นะว่าไม่ได้
ใครที่ตามไปต้องเอาข้าวมาจุ่มในซุปต๊อกแบบนี้นะมันเลิศบอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบกินอาหารเกาหลีต้อง love ร้านนี้แบบเราแน่ๆ
อันนี้เรามากินที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ ชั้นสองใครที่อยากกินเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด save กดแชร์ tag เพื่อนแล้วตามมากินได้เลย